สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปมาพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 13 มิถุนายน 2566 เที่ยงเศษๆแล้วนะครับ นำข่าวดีมาก จากธนาคารธกส.มาเล่าให้ฟังครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากธนาคารธกส.ครับมีอะไรไปชมไปฟังกันครับ ธนาคารธกส.นะครับ มีโครงการสินเชื่อสำหรับกองทุนหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงโคล้านครอบครัวครับ สำหรับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศ กู้ได้นะครับกู้จากธนาคารธกส.วงเงินกู้สูงสุด1ล้านบาทดอกเบี้ย 0% นะครับ ระยะเวลาเข้าร่วมโครงการตั้งแต่บัดนี้ถึง31สิงหาคม 2566 กำหนดชำระคืนภายใน4ปีปลอดเงินต้น2ปีแรกครับ คุณสมบัติครับกองทุน หมู่บ้านนะครับ 1. ขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าเงินกู้ธกส.ตามข้อบังคับฉ45ของธนาคารนะครับ 2. ผ่านเกณฑ์ประเมินศักยภาพของธนาคารในวงเล็บชั้น 1 3. ไม่มีหนี้กับธนาคารอื่นที่มีสถานะ0 ถึง 3 เดือน NPL หรือปรับปรุงโครงสร้างหนี้ 4. บัญชีที่ 1 ไม่มีเงินขาดบัญชี และ มีหนี้ค้างชำระไม่เกิน8%ของเงินให้กู้ 5. จัดทำบัญชีเป็นปัจจุบันตรวจสอบได้บริหารงานด้วยความโปร่งใสมีธรรมาภิบาล 6. มติที่ประชุมสมาชิกเห็นชอบ 7. ไม่มีปัญหาดำเนินงานเช่นทุจริตปิดบัญชีไม่ได้ ขาดทุนติดต่อกันเกิน3ปี ธกส.สนับสนุนครอบคลุมทั้งการเลี้ยงโคแม่พันธุ์ กระบือแม่พันธุ์ แพะและแกะ สมัครเข้าร่วมโครงการผ่านสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและ ชุมชนเมืองแห่งชาติในวงเล็บสทบ.รายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธกส.สาขาใกล้บ้านนะครับ หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 555 0555 ครับ ทั้งหมดก็เป็นข่าวดีสำหรับกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ